เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนน้องเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นหมดก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาสู่ช่องบ่าวมิกเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมิก channel เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามบ่าวมิก <coughs> เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวมิกได้ทำคลิปต่อๆพี่น้องเอ้ยก็ขอมกขอบใจหลายๆโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนอันนั้นบ่าวมิกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าให้ทีมงานอัปเดตไปก่อนเนาะเพราะว่าบ่าวมิกเองก็ลงมือเฮ็ดเลยเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะอีกอย่างก็ไฟโทรศัพท์ก็หมดบ่าวมิกก็เลยสากโทรศัพท์ปะแล้วก็ลงมือเฮ็ดเลยให้แต่ทีมงานอัปเดตก็มีแต่เฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ยก็ครั้งแรกที่บ่าวมิกได้มาเฮือนน้องเดิมแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกเป็นมื้อแรกแหละที่บ่าวมิกได้เข้ามาเฮือนน้องเดิมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็นี่ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องนะถือว่าสำเร็จมีแต่ทางทีมงานเฮาพักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้องเอ้ยก็สิได้กะเกียมออกเมื่อเนาะพักผ่อนก่อนตอนนี้ก็ทางทีมงานเฮาก็นี่แหละถือว่าเป็นโชคดีของน้องเดิมเนาะที่จะได้เฮือนครัวใหม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนครัวเก่าได้ม้างออกแล้วมื้อนี้สิได้เฮ็ดเฮือนครัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็มากับทีมงานผู้ดีเกือบอยากหมดทุกคนพี่น้องเอ้ยเหลือแต่บ่าวตูนเพิ่นติดภารกิจหรือว่าคลำบ้านเนาะมีคนเสียทางบ้านบ่าวตูนก็ทีมงานเลยบ่ได้มานำทีมงานพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องไปไปทักทายทางทีมงานเฮาว่าจะได้ต่อไปพี่น้องถือว่าบัดม้างเฮือนครัวออกแล้วก็คือว่ากว้างแน่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าแต่ว่าจักเพิ่นสิเฮ็ดหมดใดถ้าแบบแบบใดเฮาก็บ่ทันรู้เนาะพี่น้องเนาะก็อัปเดตไปนำกันพี่น้องเอ้ยไปอืมอ่าสบายดีเด้อโดยสบายดีโดยอ่าสบายดีน้องเดิมโดย
สบายดีเด้อ สบายดีไอ้มิกสบายดีเด้อ
โดย
พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุขอนเด้อสบายดี
โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็พักผ่อนตอนนี้เนาะ
ตากแดดเด้
ถือว่า สำเร็จเรียบร้อยฮ้อนแดดบ่ <laughs> เออ
ร้อนแดด ร้อนแดดมาคือว่าก็นั่งพักผ่อน จักนาทีเนาะสิได้ลงมื้อนี้
กินหมดแล้วบ่ขนม
ยัง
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 มาคนเอาไหม
เด้บ่คน
เอาแล้วได้บ่ผล อืม
เออไม่น้องมิ
บ่มีคนคิดแล้วบ่
โอ้ย
บ่แม่นน้องอ้ายเนาะ
เกือบสิเข้าสิบ
ไอมิกแล้ว
อ่ะขอบใจ
อ้าวก็เพิ่นน้องเพิ่นแม่นบ่
ไป
บ่คนกับจะ
จักเอิ้น
จักแล้วข้อยก็ยี่สิบแปด
แต่แปดเพิ่นเด้
เข้าเช้าแปด
เสี่ยวกันโลด
เสี่ยวกัน
<laughs>
ที่ว่าได้ได้สองเสี่ยวแล้วเด้บ่มิกนี่ได้ทั้งบ่ตูนก็ได้ทั้งบ่คนอีกบัดนี้
เออ สิรุ่นเดียวนี่แหละ ก็
เอาเพิ่นเฒ่ากว่าหมู่เด้อ
ผู้ใด
ก็
บ่แม่นกันนะหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เฒ่าจะได้บ่เป็นหยังเอิ้นว่าจะได้ผู้บ่าวหอบซองเนาะ
โสดเบิดโสด
โดย
โสดเบิดบัดนี้
ติ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โสดติบ่มีค่ะว่า
เดี๋ยวนี้โสดนะ
โสด
โดย
แต่บ่
โสดสนิทติ
สนิทนั่นแหละ
<laughs>
<laughs>
โสดสนิทเนาะน้องเดิมเนาะ
เออ
บ่มีเพิ่นโสดสนิทได้สวงเพิ่นว่า
ต้องยังไปโสดรอบสองเหมือนกัน
ไผ บ่าวพลบ่
แม่น
โสดรอบสองบ่นี่
แม่นบ่ห่วยสิบ่ได้ผูกแขนกันเลยบ่นี่
<laughs> เออ
เดี๋ยวเป็นไอพีโอ้โห
ผู้ใดสิอันนั้นอีกเนาะ <laughs>
พอได้หยอกกันยัง
โอ้ โสดลายหอบล่าสุดนี่
วนวนวนเวียนเลยบ่
อกหักบ่
แอน
อกหักหลายหอบหรือโสดหลายหอบ
โสดแหละ
<laughs> เออ
โสดลายหอบอยู่
ไล่หอเลยล่ะกินเลย
ผมไปกินขนมจีนเจ็บคอ
กินแล้วส่วนนี้เติมส่งมา
มา เพื่อนน้องเดิมกับทีมงานฮะ
หลายค่ะ
กินกับอันนี้โดย
ร่างกายแข็ง
อันนี้ก็
เฉพาะ
แรง
มีสั่งตัวนี้
บ่เนี่ย
คุยดี
ขอ
กินกับ
ดีงามเป็นใหญ่
ตีก็
ขะนอ
กินกับกับขนมอันนี้บ่
อันข้างนอกบ่เจ็บบ่เอามากินเห็นแม่นบ่บ่เจ็บบ่จะดิ
ขนม โอ้คิดว่ากินกับขนมมัน
บ่
คิดว่ากินขนม
ลองเบิ่งบ่คน
บ่มิกได้จม
บ่เจ็บ
บ่แต่บิดข้อยคิดว่าข้อยจำอยู่ธงข้อยก็บ่ได้เบิ่งมันสุดท้ายแน่เบิ่งธงบ่เห็น <laughs>
เอาก็ว่าเอาบ่มิกจะไปจำอยู่จ้าแต่คือว่าต้อง
นัวคักบ่บ่มี
โอ้คน
ฮะ
นัวคักบ่
เออก็ยังนัวอยู่ว่ะ
<laughs> ที่ว่ารสชาติบ่ตกเนาะ
อืม
ไปใส่ต่อมัน
ก็สิออกเมือบ้านต่อละ อืม
งานอันบ่ไม่เจอ ใหญ่ค่ะ
ใหญ่คัก
อืม
อ้าว
ก่อนคนนะหวยบ่นะบ่
ใจเด้อ
จะนี่
แม่ค่ะ
นี่เด้ จะได้ตัวนี้
ตอนนี้คือต่อ
มีแต่ว่าเจ็บแล้วบ่เล็บตะปูนี่
หักครึ่งแล้วเนาะ
หายักมันเก็บเล็บตะปูก่อนจะหน่อยยานน้องเฮ็ดหัก
หักบนข้อต่อเลย ท่อน้ำ
ไปน้องมิตร นี่เก็บตะปูน้องเดิมห้าขุบ่นั่นหั่น
เอาเก็บแล้วได้ เวียกเบาๆ
เรียกว่างานผู้หญิงบัดนี้
<laughs> งานผู้หญิงอันนี้เออ
สิหาเล็กจูบมาจูบปะ
อยู่เดือกอันนั้น
<laughs>
เก็บตะปูนี่บ่มีเกยหัก
กรุณาไฟเล็กกานะ
เออ
ปูเด้ได้โลนึงไทย
เอาดูดดูดดูดเล็กตะปู ขายเล็กตะปูอีบ่ขายเล็กกระแลมบ่มาคน
งั้นอันน้องเดิมเก็บสิเอาซ้ำ
ตะปูก็ยังดีอยู่ได้นี่
พากินหนักอยู่เลยบุญตอบ
น้องเดิม อืม
ไปวะ ในนี่แล้วเวลาทายกินฟังแล้วอย่าง ผ่าพืชนะคะ
<laughs>
ย่างนี่ค่ะบ่เคียมแน่นี่โอ้ยบ่ถือถากนี่จังเบิ่งหมดแล้ว
สาวหนูนาค่ะ อืม เวียกผู้หญิงพี่น้อง <laughs>
งานเบาๆพี่น้องเอ้ย
โอ้บอกโก้รอเอาไว้มือนี่
งานเก็บเล่ม
ตรงไหม
เนาะบามิกเนาะ
อืม
แบบเดียวกับบามิกเลยเนาะ
โอ้ว่าสิไปหาน้องน้อยตัดผมแล้วเนาะ
ฮะ
โดยติ
แบบเดียวจะได้
เอ้าเก็บเล็บเด้
อืม
<laughs> เล็กดูดเด้ เล็กน้ำผึ้งเด้บามิกเอ้ย มาดูดเล็ก
ทีมงานกับน้องเดิมเก็บตะปูพี่น้องเอ้ย ป้องกันนี่แหละอันตราย
มันว่าสาย
ใช่เลยกระปุก
บ้านบ่
อ่ะ
ไปไทยพุทธบ้าน
สบายดี
ไปนำกันติ
บ่แม่น
เออสบายดี
สบายดี
อืม
จังได
จะได้
อืม สิเตรียมบอกไปไสล่ะคือว่าย่างไปทางพุ่น
ว่าสิไป
ปื้อ ไปไทยเฮือนนั่นแหละตอนที่ไอส่งมา
โอ้ผู้
เค เอฟ ซี บอกแม่นบ่
แม่น
พิการนั่นบ่
พิการพิการบ่แม่นบ่
การ
แม่นบ่
พิการเป็นรอยแบบว่า
จักดิ
ลอยจอยเบิดเห็นบ่
คือแบบขาหลีบหมด
ได้ยินเบาน้องแล้ว ไปทางนั้นแล้วอะ
เพื่อนนี่ยังวะ ตุยตุยเห็นบ่คือสิแม่นนะตามเบิ่ง
โอ้โอ้ฮู้อยู่ฮู้อยู่
ว่าสิไปทางนั้น
โหอยู่แต่ว่าเฮาบ่ยัง
ว่าสิไปทางนั้นนะ
ฮู้อยู่
แล้วก็
ฮู้อยู่เรือนเพิ่น
ฮู้บ่
อืมแต่แต่แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีคนแบบเป็นรอยพิการอะนะ
เออ
แต่
บัดนี้บ่าวซ้ายขี่นำไผเมื่อกี้
อืม
สามี
บ่าวมิกขี่นำไผ
สาวหนูนา
ใช่รถ
อันนี้
เป๊ปนี่บ่
อืม
บ่แม่น
แล้วว่า เขาสอนกันเมื่อก็ได้
ฮะ
ถ้าเขาบ่ได้ไปนำหั้นนะ
บัดเจ้าได้บัดนี้
บ่หรือว่าให้ สาวกาบ่ขับเมื่อบ้าน บ่ขับเมื่อบ้านก็เฮาบ่มีขี่ก่อน
อ่า
แล้วบ่มีขับรถอ้ายบ่โก้ก็ได้แต่บ่มีส่งก็ได้
รถไฟเด้ขี่บ่
ไปนำข้อย
เออ แนวนั้นบ่
ก็ได้คันสิออกไปก่อนบ่
คันว่าก็สิลงไปลุ่มคือเก่านั่นไปบ้านซะหน่อยคือเก่าไป
โอเค
ซื้อ
บัดพอดีแล้วบัดสิออกเมื่อก็พอดีแวะเลย
เออๆ
สิออกเมื่อก่อนบ่
เฮาสิขึ้นไปกับปื้อบ่นี่
แม่น
ขึ้นได้คันกระปือนี่บ่ได้ลงเด้
แม่นนะบ่ได้ลง
อืม
ขึ้นขึ้นไปกับปือ
คันกระปือนี่ขึ้นเด้บ่ได้ลง
ขึ้นไปกับปื้อแล้วก็
<laughs>
ขึ้นไปกับปื้อแล้วจึงลงมาลุ่มไปบ้าน
อืม
ซะน้อยพุ่น
ลงเมื่อเรือนน้องน้อยน้องไม้ต่อมา
นะ เออ แล้วบัดนี้ ถ้าบ่มีเพิ่นอยู่หั้นถ้าเจ้าลงก่อนก็โทรใส่ ว่าให้สั่งอันนั้น บ้านหั้น ส่ำเงินมันพอน่ะ
ไปไปไป ไปถามก่อนเนาะ
เออไปถาม
แต่ว่าอยู่จุฬานี่ย้านบ่มี
บ่มีบ่
อืม มีบ่
เพิ่นว่า
อืม
ถ้าบ่มีอยู่ไสซั้นท่าแตง
มันได้ขึ้นท่าแต้ง
ถ้าแต่งโอ้ยบ่ไก่เขาสิส่งให้เราบ่
สร้างบ้านเรือนเขาบ่ส่ง
ก็ลองถามเบิ่งก่อนเนาะ
ลองถามอยู่อันนั้นพุ่นละก่อน
เอออยู่อยู่บ่อนเฮาบ่อนบ่าวเจ็บสั่งวงกบหั้นล่ะ
อยู่ไส
ก็บ่อนหั้นแหละอยู่หั้นแต่ว่าตอนนี้หั้นไม้เขาบ่ทันมีหั้นนะตัวสิเฮ็ดให้
ถ้าจุฬา อืม
ไม้วงกบ
แต่เราสั่งไว้ก็ได้อยู่เพื่อขึ้นเรือนรุ่น
อืมแต่ว่าสั่งปะก็ได้
ฝากแต่ก็บ่ทันให้เงินอีกคือเก่า
ก็คือเก่าน่ะอยากอยาก
อยากได้เลยนะ
อยากได้เลยอะอือ
ให้เขามาวัดแล้วก็ปะเลยอยู่เรือนเนาะ
อือเราก็
ประมาณ บ่ทันขึ้นก็ตามเฮือปะอยู่หั่นเนาะ
เพื่อไม้สละก็ก็คือเก่านั่นแหละ
อ้าวเล่ากัน
เพื่อสิหาคำพูดได้เนาะ
โอเคแหละ
เออ บัดแล้วซั่น
ก็ลองศึกษาเบิ่ง
อืมก็เลยศึกษาเบิ่ง
ลองศึกษาเบิ่งว่าซื้อได้ว่าพอเนาะ
ว่าตัวใดก็ได้
อะไรก็ได้เขาเพียงว่าส่ำนี้
จะสิขี่รถข้อยบ่
ก็ได้คือกัน
ไปไปกับบ่าวซ้ายขึ้นกระปือก่อนไปลงคลิปถ่ายอยู่หั้น
โอเคพอดี
ตัดแล้วบ่ถ่ายอยู่บ่
ให้ให้สาวหนูนากับ สาวนิดเมือนำกัน
เออ
อืม
อืมไปแจ้ง
อืมไป
ฮะ เพิ่นไปลุม
อืม
สิซื้อแล้วก็ลงเมื่อเพิ่นก็สิไปพุ่นกันน่ะ
แล้วก็เจอกันคือเก่าอยู่อันนั้นพู้น
ไปหาน้องน้อยคือกัน
โอเคโอเค
อยู่บ้านเจ้าพุ่นเจ้าซะหน่อย
อืม
อ่านเด้เห็นว่า ว่าแล้วนะ
<laughs>
ว่าแล้วนะต้อง
เอา จะได้สิปิดก่อนวะนี่
บ่สิปิดบ่ได้ต่อเพราะว่าญาติสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วต้องเอาออก
โอ้แม่นแม่นแม่น อืม ใส่ยางหัดมีล่ะ
บ่
อันเด้ยางบ่ได้บ่
มันขาดมัน
ขาดแล้วบ่อืม ปิดปิดท่อน้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวพล
เด้
เอา
ยังลง
มา
ไปกระปือก่อน
โอเคโอเค
ไปกระปือ
สบายดีเด้อ สบายดี
หมายถึงข่อยสิเมืองกันโต
ได้สบ
เดี๋ยวปะโก้โต
<laughs> อืม ถือว่าอนามัยตะปูตอน หมดแล้วบ่น้องเดิม เก็บหมดแล้ว
แล้วแหละ
<laughs> อืม
บ่ได้มาปลูกนี่ มันมาปลูกใหม่ๆบ่
สร้าง โล บ่แบบเบี้ยบ่จักปง
มานี่สิ ซอยบ่ได้บ่
เก็บกับตะปูพี่น้องเอ้ย
มามา
สำบาย
ตั้งใจปัว
ป้องกัน ซุมนี้นี่ จูดไปเลยเนาะ
จุดเลย
อืมตอนแรกจูด อากาศมันเย็นๆพี่น้องจูดมัน อนามัยไว้
งามดังไปทำ
งามบ่
ไปทำไปท
เจ้ากระทามตี กระแจเหรอ
เจอรถ
ได้บ่บ่าวพลซั่น
บ่ได้ครับ
หึ
บ่ได้ครับมันมียา
มาเงางอยอยู่พี่น้องเลยเมื่อยบ่
ท่อหักพากะตีตกใจ
ไปจับบ่ทัน
เออจับบ่ทันติเออ
อะไรเมื่อยบ่
เสืองามนี่บ่เจ็บ
มักอะไรตอนนี้
อืม
เมื่อย
เมื่อย
มักเสือเพิ่น
ไอ้ต่อเลย ไอ้ทีบางคนบ่เข้าใจมาซอยตลอด
ก็ถือว่าทีมงานมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ย
ใจหลายเด้อ
คราวเดียวเฮ็ดนะเรียบร้อย อืม
เป็นหน้าเบิดเป็นหน้าตลอดน้องพิมพ์พูดละน้องพิมพ์โอ้ยพาลูกมาลูกน้อง
ส่งเงินโมดลเนาะ
งานถ่ายคลิปนะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง
จะมัดเลย
เฮ็ดหยัง
มัด
บ่แม่นมัดแบบนั้นมัดแบบนั้น
ลองเปิดพี่น้องเอ้ย
ผมสินาเลย บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
อยู่บ่
ปะ
อ่ะ
จับกล่องมาสิมัดเอง
เอาเอาเอา
กระเบื้องเด้อ
ให้พระเอกเฮ็ดให้พระเอกเฮ็ด
คันว่าเรื่องเฮ็ดให้น้องเดิมนี่ถนัดสุดบ่มีไผทัน
แล้วแต่เจ้าแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ฟังเพิ่นเอาไว้เบิ่งเดี๋ยวได้ไปสิมัด
นี่หลักการมัดเด้อบ่คนเด้อ
บ่
เอาอาจารย์
ย่างย่างบ่มีบ่ย่างอ่ะ
ผู้ฟ้าเอิ้นอาจารย์ก็ได้
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดก่อนเลย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายดี
บ่แม่นบ่แม่น
สบายดีกันหน่อย
น้องเดิมเปิดเลยสัตว์
อ๋อมีสูตรการมัด
เออเออเอาลองเบิ่ง
มีสูตร
ไปก่อนเด้อ
เด้อก่อนเด้อเด้อ
เด้อเด้อ
ครับ
ฮีโร่ที่มาเขา
ไปก่อนเด้อน้องเด้อโดยโอเคโอเคไปเดี๋ยวเลยไปบ้านกระปื้อ
สิได้กลับคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปดำบ่
เด้อบ่มิกอยู่นี่เด้อเจ้าเด้อบ่มิกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่มิกไปนำ <laughs> อ่าบายบายก่อนเด้อ
บาย
อืม
กลับกันเด้อ
อ่า
ไปกันเด้อ
โอเคโอเคโดยโดย
เจ็บอยู่สิเมื่อบานเลยบ่หรือว่าจังได
ยังยัง
ยังบ่
เมื่อบ้านบ่ได้
เมื่อบ้านบ่ได้แล้ว
สิข้างไสบัดนี้
อืม
ไปข้างเขตมาบ้านผู้เอื้อยก็ได้เด้อ
ได้ได้
บ่ว่าสิเป็นทางกันบ่มิกดอก
ยังรถบ่มีเลยบ่
เพิ่นสิหาเพิ่นสิข้างนี้
ไปยังกล้า
นำหน้าก่อน น้อยบ่บ่มิกตามไป
หยอกมา
อืม
บ่เคยให้ไผนะ
ทีมงานสิได้ออกเดินทางก่อนพี่น้องตอนนี้บ่มิกก็สิได้
อันนี้ถ้าเกิดความตี
อืมอย่าสิย่อนั่นน่ะตีน้อ โอเคพี่น้องตอนนี้ทางทีมงานเฮาก็สิได้ออกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สูตรใดยังคิดบ่ออก
ไปหรือบ่
ฮะ
ถ่ายบ่
กำลังถ่ายได้
เจอที่
สิบหกนาทีแหละอย่างน้อยก็สิได้จบแหละสิเต็มแหละนี่ก็
ได้แล้ว
อืมได้แล้วพี่น้องเอ้าจะได้อีก
เอาเพิ่นว่าบ่เซียนเด้
บ่ทันงานเสียนเด้
ให้บ่มีครับ
ตัดอยู่นี่แม่นแต่ว่า
สิสิสิไปนำบ่
ไปนำกัน
เออถ้าไปกับบ่มิกจบคลิปก่อนซั่น
โอเค
เออไปลาน้องเดิมก่อน
ลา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 
เอออืมน้องเดิมอ่าสิได้กลับก่อนเด้อเด้อ
โดยโดยโดย
โดยอ่ะโดยโดยอ่ะโชคดีอ่ะกลับก่อนเด้อบ่าวพ้นโดยโดยอืมเออ
กลับมาแล้วล่ะ
โอเคพี่น้องตอนนี้บ่มีการแสดงขอตัวลาเนาะก็สิได้เดินทางต่อไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็ก่อนอื่นก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาสู่ช่องบามิกเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ขอแสดงความยินดีนำและก็ <coughs> ขอให้จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆสิเฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่นเงินคำไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ยก็คลิปนี้ก็บ่มิกก็สิได้ขอตัวลาไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย